ทุกคนจ๋า เดี๋ยวนะฮะ นี่จากต้นทุเรียนนี่เรากำลังเดินเราเมื่อกี้เราทานข้าวขาหมูโกอูดมาใช่ไหมฮะเราก็เดินทางลัดแบบนี้เพราะมันมีอีกเมนูหนึ่งที่เราจะต้องแวะนะฮะเอ่อก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไร ร้าน ถั่วเหลืองปั่นน้ำเต้าหู้ปั่นทรงเครื่องนะฮะแล้วก็ก็จะมีขนมครกทรงเครื่องชาวทุ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก อ๋อโรงแรมณทับเที่ยงบูติกนะฮะซึ่งเป็นโรงแรมที่สวยงามมากเราก็จะแบบว่าอ่ากินอิ่มกำลังเดินย่อยข้าวขาหมูอร่อยมากของโกอูตรงถนนรัศดาตรงแถวชินตาก็เรียกว่าตรงนั้นเป็นศูนย์การอ่าเป็นเป็นศูนย์การค้าชินตา นะฮะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะฮะชินตาจากชินตานะฮะแล้วก็เราก็เดินมา ตรงนี้เห็นต้นทุเรียนเมื่อกี้จริงๆถนนควนคีรีก็มีต้นทุเรียนเยอะมากทุกคนแต่เรากำลังจะเดินไปอ๋อรับประทานนะฮะ ร้าน น้ำเต้าหู้ปั่นทรงเครื่องก่อนจะไปขนมครกชายทุกอุ้ยตายมีกล้วยสุกด้วยทุกคนเห็นไหมเราต้องเดินอย่างเงี้ยมันถึงจะได้เห็นอะไรแปลกๆดูสิกล้วยหอมสุกคาต้นเลยทุกคน นะครับ อ่าเราเดินมาตรงนี้ เราจะดูซิว่าเราก็กลับถูกไหมเพราะเมื่อกี้เราเดินแบบงมๆมาถามเขามาเรื่อยเลยทุกคน นะฮะอันนี้ร้านตัวป่วนนะฮะ ตัวป่วนตรัง จะเป็นร้านแบบอาหารตามสั่งอาหารแบบแนว อันนี้ไงน้ำเต้าหู้บ้านฉันนี่ไงเจอแล้วน้ำเต้าหู้บ้านฉัน นี่ไงทุกคน นะติดกับชาบูนะฮะติดกับร้านชาบูอู้ตายแล้วเดี๋ยวต้องไปไปรับประทานนะฮะไปออเดอร์แล้วก็ไปดูร้านนิดนึงจะถ่ายมาฝากทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านตัวป่วนแต่เขาย้ายมาฝั่งตรงข้ามแล้ว ย้ายมาฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเดินลัดไปทางนี้จ้าเพื่อจะกลับโรงแรมณทับเที่ยงเพื่อจะไปรับประทานขนมครกทรงเครื่อง